สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมมิกเนาะจาก Scgoodhome ก็วันนี้เรามีอาคารพาณิชย์ปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนกันเนาะเป็น ศูนย์หนึ่ง อาร์ เอช ศูนย์ห้าห้า สำหรับนี้หลังนี้ปล่อยเช่าถูกมากนะครับ แค่ ห้าร้อย บาท เอ้ยไม่ใช่ แค่เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โลเคชั่นก็อยู่ที่เจ็ดยอดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกเนาะ ก็สามารถจอดรถยนต์ได้ สามคันเนาะ สามคันเลยนะครับ แล้วก็เจ้าของเพิ่งปรับปรุงรีโนเวทไปเนาะ ทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับ เดินทางง่ายเนาะ แบบไปไหนก็ง่ายเนาะ ใกล้มอช ใกล้ห้างเมย่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ ขออนุญาต open the door เข้ามาคือข้างล่างก็จะมีแบบห้องโถง ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัวนะครับ ส่วนข้างบนก็จะมีชั้นสองเนาะ อันนี้เป็นลานที่เราเดินขึ้นมานะ ชั้นสองก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องนอนอีกสองห้องนะครับ นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องน้ำเนาะที่อยู่ชั้นสองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูเนาะว่า เออ บรรยากาศภายในเป็นประมาณไหนนะครับ เผื่อแบบพี่ๆที่สนใจเนาะ แล้วเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบอยากเข้าไปดู เอ่อ ตัวอาคารหลังนี้เนาะ ก็ดูคลิปวิดีโอนี้ประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ จะได้แบบประหยัดเวลาเนาะ จะได้ไม่เหนื่อยเดินทางไปดูก่อนเผื่อแบบ โอเค แบบดูวิดีโอแล้วชอบถูกใจแล้วก็ค่อยนัดหมายเข้าไปดูกันอีกทีนะ แล้วก็นี่จะเป็นประตู ใช่ครับ มันคือประตูเนาะ มันใช้เปิดนะครับ ประตูก็เปิดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกเนาะที่อยู่ชั้นสองเนาะ หรือ bedroom นั่นเองนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ห้องนอนคือ bedroom นะครับ ว่าสั้น ก็ในส่วนของหน้าต่างคือเราจะมองเห็นถนนด้านหน้าของตัวอาคารได้ด้วยเนาะ แต่ว่าก็อย่างที่เราแจ้งไปตอนต้นคลิปเนาะว่าอาคารหลังนี้เป็นอาคารเปล่าเราไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ให้ ดังนั้นก็คือแบบก็ผู้เช่าก็ต้องเตรียมเองนะครับ ถ้าทำธุรกิจอยู่แล้วหลังนี้บอกเลยว่าเหมาะมาก เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาขนของออกเนาะ ก็แบบขนแต่ของเข้าอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ทำเลดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของบรรยากาศของห้องนอนห้องที่สองเนาะ เช่นเคย เช่นเคยก็เหมือนกับห้องนอนเมื่อสักครู่เนาะ แต่จะไซส์เล็กกว่า แล้วก็มองเห็นวิวด้านหน้าของตัวอาคารได้เช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอาคารหรือบ้านสำหรับอยู่อาศัยหรือทำธุรกิจ แล้วตั้งงบไว้ไม่เกิน สามหมื่น หลังนี้บอก บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนเนาะ เพราะแค่ สองหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าจ่าย สาม เดือนเขาอยู่ได้เลย ก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน เขาอยู่ได้เลยนะครับ พร้อมทำสัญญาได้เลยเนาะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับชั้นสองของเรา เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้นสามกันต่อนะครับ ก็ขอโฆษณาสักเล็กน้อยเนาะสำหรับใครที่ต้องการซื้อบ้าน ขายบ้าน ปล่อยเช่าบ้าน ต้องการขายบ้านที่ดินคอนโดที่เชียงใหม่นะครับ อยากให้เราดูแลหรือทำโฆษณาให้คิดถึงเรานะครับ Scgoodhome เนาะ เราก็ยินดีดูแลบริการให้ เพื่อนๆพี่ๆได้บ้านที่ตรงกับความต้องการนะครับ แล้วก็เราทำโฆษณาให้ฟรีนะครับ ลงโฆษณาทั้ง TikTok Facebook YouTube Twitter ไลน์ ไอ จี ลงให้ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ฟรีด้วยเนาะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของชั้นสาม ชั้นสามเนาะ เราเริ่มต้นกันที่ในส่วนของห้องน้ำกันก่อนนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำปกติทั่วไปเนาะ เป็นชักโครกเนาะ ไม่ได้เป็นโถแบบโบราณอะไรเนาะ ก็ชักโครกดีๆนี่เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นในบรรยากาศของห้องนอนที่อยู่ชั้นสามเนาะ ซึ่งจะเรียกว่าห้องโถงก็ได้เพราะมันใหญ่มากนะครับ คือสามารถกั้นเป็นสามห้องนอนได้เลยเนาะ คือถ้าใครอยู่อาศัยเนี่ยก็ทำเป็นห้องนอนหรือทำเป็นห้องทำงานใหญ่ๆได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยเนาะ สำหรับใครที่มีคำถาม หรือบ้านหลังนี้ยังไม่ถูกใจก็แจ้งเรามาได้ เดี๋ยวเราหาหลังอื่นให้นะครับ